เราอยู่กลางน้ำเลยนะนู่น ทางที่เราลงมานู่น นี่คือเราอยู่กลางน้ำกันนะครับ
ลงมาถึงได้หรือเปล่า
มองทางเดินกลับแล้วท้อเลยว่ะ
อ่า
อือหือ
เย้
ชิบหายแล้ว กดดันแล้วทีนี้
บัวบัวเลยอ่ะ
นี่ไงอ่ะ ผิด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 กัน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  เออหลุดเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกดกดกด
เฮียเฮียเฮีย
สวัสดีครับ
ครับ
นะฮะวันนี้เรามาอยู่ในน้ำตอนนี้อยู่ในน้ำถ้าดูจากแมปนะเอาง่ายๆเลยให้ดูแมปก่อนโชว์ลุยน้ำอะครับผมื
อืม อ ม
รถผมเป็นเจ็ตสกีให้ดูแมปก่อนนี่ นี่ผมอยู่ในน้ำอะครับน้องๆนี่ครับผมอยู่ในน้ำอะครับ
อืม
นี่ฮะอันนี้ก็อควาแมนเนี่ยลอยตัวอยู่
เราตกอะไรครับ
ปลาสักปลาสักมากระสูบนะครับน้ำมันลง
เดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่มากับอาจารย์ก๊อฟครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็อาจารย์ผมเองอาจารย์ตกกระสูบ
เขาตกกันยังไงนะกระสูบเนี่ย
ตายแล้วคนนี้ได้ได้ทุกหมาได้ทุกรอบอะ
โอเคเราไปดูกันครับ
มา
ในร่อง ปลาถ้าลมมันมาทางเนี้ยพยายามตีชิดข้างซ้ายข้างขวาเรา เพราะว่า มันจะแอบแนวนี้แต่ถ้าลมย้อนกลับทางนี้ตีฝั่งนี้ ปลามันจะอยู่
อ๋อตีร่องนี้
ใช่
อยู่หลังลมว่างั้นเถอะ
ใช่ปลามันจะอยู่หลังลมหลังหลังกลาง
มาทำอะไรครับเนี่ย สักพักกูอยู่ดีๆพุ่มลง มาทำอะไรครับเนี่ย
ตกธรรมดาโลกไม่จ
เออมันต้องตกอย่างนี้แหละ ฮะ นี่มีธงด้วย เฮ้ยมีคนจะโชว์แต้มเหรอ
ก็กระสูบป่าสักอะครับ
ำนี
มาก่อนได้เป่รียบครับ
มันเริ่มอกแล้ว
อกผมแล้วเนี่ย
เป็นหินจึ๊ก จึ๊กอยู่ตรงนั้นอ่ะหยิบกองแล้วก็ตีก่อนอาจจะเป็นกอง
เออพี่ก๊อฟน่ะมันจะเจออย่างนั้นน่ะ โหแม่งเจ็บด้วย
ตรงกลางดีๆมีให้เดิน
เออตรงตรงนี้ดีเลยพี่ก๊อฟตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตามตายีเลย
ดิน ดิน
ไม่ไม่มีเลยเลย
ตอนนี้ไม่มีหรอกแต่ตรงนู้นน่ะมี
ผมเมื่อกี้ไปเจอหูแม่ง หินแตกอ่ะ
ป๋าจ๋าเปิดหน่อยนึงขอแสงหน่อย
โคตรเจ๋ง ไม่เคยนี่พาพา
นี่เราจะมาดำน้ำ
พาอาจารย์มาลุยน้ำ
เนี่ยเย็นดี
เออเย็นดีผมว่าแม่งชิลดี
ห้องน้ำก็ไม่ต้องเข้า
นี่แหละคือการตกปลาครับผม
มีอาชีพลงไปไม่ได้
<laughs>
ว่าไปไปยังเหลือ
ไม่ตอนแรกแต่ยีแม่งปัก location อะไรกลางน้ำอะไรขนาดนั้นกูจะลงมายังไงวะเนี่ย โอ้อยู่อยู่ในน้ำอยู่แล้ว
นี่เลยผมอ่ะ
รอแล้ว
ไปไหนอะ
ไปเก็บเหยื่อ ว้าว เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เดินได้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 ครับเดินได้ประมาณเป็นเป็นร้อยสองร้อยเมตรอ่ะ
แม่ เดินได้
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 ไม่ผมหลุดร่องไง เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นสันอย่างนี้หมดเลย
ไม่กล้าออกแล้ว เมื่อกี้เห็นบรูบไปรอบนึงไม่กล้าออกแล้วกู
เดินตรงกลางเดินตรงกลาง เดินตรงกลางครับเดินตรงกลางอารมณ์เหมือนแบบอยู่ทะเลนะ
สัตว์ติดไม่พอ
แสดงว่าแบบ
ติด
กอช้าไปหน่อย
ติดอะไรอ่ะ
ผมว่าผมกอช้า
เดินนะเดินได้เดินได้ครับ
พี่ก๊อฟระวังพี่
เดินได้ครับเดิน
เดินได้ครับสุดทางเลยบอกเลย
ชักออกออกซ้ายครับเดินเดินออกซ้ายเดินออกซ้ายเดินออกซ้ายดินี่ขวา
เอาละ
โอ้
เป็นทหารไม่ได้นะครับ
ไม่ไม่รู้จากซ้ายจากขวาเลย
ขวานี่เป็นทหารไม่ได้นะครับ
หลุดแล้วเว้ย เฮ้ยบอกซ้ายไปขวาแล้วกู มันไหว เหมือนเด็กเลยผมอะตอนนั้น
คลิปนี้เราไม่เน้นตัวนะครับเราเน้นฮา
เออแม่งมันว่ะชอบว่ะไม่เคยมาอย่างนี้เลย
เฮ้ย
อะไรนะเก้าโมงเจอกัน
เก้าโมง โอ้ผมชินแล้วนัดผมตีห้ารู้ไหมตื่นกี่โมง
ไม่เอาอ่ะรอพี่ก๊อฟรอรอพี่ก๊อฟไงรอชวน
โอ้ตายกอล์ฟอ่ะโอ้โหตายแล้ว
ไม่ใช่ แต่โทษคนอื่นเลยเจีย
รอชวนพี่ก๊อฟไป
อะไรวะ
พี่ก๊อฟบอกกูผิดอะไร
มาซื้อเหยื่อเฉยๆลากมาเฉย
อะไรนะคลิปคลิปที่แล้วก็ล้อหมุนหกโมง
เรามูลหกโมงครับ
สายเฉย
สายเพราะนี่ ดูเวลาผิด
นึกว่าตีห้า
ไม่ใช่หรอกข้ออ้าง
อ่า
จริงก็ดูเวลาถูกแหละแต่ไม่ตื่นเอง
ยืนได้ด้วย
เราอยู่กลางน้ำเลย นู่น ทางที่เราลงมานู่น นี่คือเราอยู่กลางน้ำกันนะครับ
ลงมาถึงได้หรือเปล่า
มองทางเดินกลับแล้วท้อเลยว่ะ
อะไรนะพี่ก๊อฟ
เห็นทางเดินกลับแล้วกูท้อ บอกบอกกูนอนนอนกลางน้ำได้ไหม
ให้คนมารับ
กูท้อไม่อยากเดินกลับแล้ว
โอ้โหเฮ้ยโอ้โห เจอที่เทพเฉย
อืม
วับ วับ ว้าสูงขึ้นมาเลยกู
คลิปนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ
ครับ
ไข่เปียก
ไข่เปียกไข่แฉะ
พี่ก๊อฟขึ้นมาพี่พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟ
เดี๋ยวหาที่ขึ้นอยู่
เออเออ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ได้ได้ได้พี่
แล้วก็หย่อนลงข้างล่างอย่างเดียว
หุ้ย
เห็นตัวไหมครับ
ใช่ ต้องตามมาจะกัด
อ่าเงียบๆเลยกินชุ่มเงียบชุ่มเงียบ
ถ้าถ้าบอกเขาตามมาตะกัดเราอยู่ข้างหลังเนี่ยเราได้เปรียบเราก็แหวกเข้าไปเลยเยอะ
พอกัดเราก็แหวกกันเลยฮะ
มีพายกระซิบมาด้วยข้างหลังเลย
คันคันเรายาวครับคันเรายาวเราแหวกเขา
ได้เปรียบได้เปรียบติดครับติดแล้วติดแล้ว
<laughs> ติดจึ๊กเลย
ติดจึกเลยครับ
อ่ะเอาอีกอ่ะ
ยังยังยัง เนี่ย มันกำลังจะติดขาตะก๊อฟน่ะ
เดี๋ยวก็เกี่ยวขาปึ๊ก
<laughs> นี่ไงนี่อุ้ยกัดในร่องรูด อยู่ในร่องปูเลยกัดรูด
อืม โอ้
โอ้ย
เรียบร้อย
กัดอยู่ตรงขาตะก๊อฟตรงนี้เลยครับ
ตึกเรียบร้อยติดขาตะก๊อบ
อุ้ยตามมากัด
เอาแล้ว
ติดลิงเลย ไม่แต่กี้ถ้าถ้าถ้ามันได้ตรงเนี้ยถ้ามันได้ตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันจะวิ่ง อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเออจะดูว่าเออเขาอยู่สองหน้าแล้วมัน ไม่กัดเขาไง
มันจะวิ่งพันขานี่
ตะกี้ตะกี้ที่มันมันตามมากัดตรงเนี้ยตัวมันไม่ใหญ่ไงก็เลยสะบัดทิ้ง
อื
อ๋อ
ปลดปลด auto เลยนะ
ม
ปล่อยมันนะ
ตัวตัวมันเล็กตัวมันเล็ก
แสดงว่าเปิดโหมดปลดออโต้ไว้
อ่า
โอ้ไว้
มาตก
ไม่ได้ไซส์ก็เอาออกมาซะ
อ่า
ตัวไหนถ้ามาที่นี่ผมตกผมจะคัดไซส์ไงถ้าตัวเล็กๆผมผมสะบัดทิ้งเลย
เอา
อืม ไม่อยากเยอะเลยฮะเล็กไป
อ่า
เยอะไม่สนุกไง
แล้วพาเมื่อกี้ขาพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟขึ้นมาอาบเลยเลือด
วัดซะเต็มแรงเลย
พืดเรียบร้อย ตัวใหญ่จัดเบ็ดหายไปเลยติดอยู่ขาพี่ก๊อฟ
เอาแล้วไงเปลี่ยนตัวเบ็ด
เอาเลย
เย้
ไปครับเดินครับ
เดี๋ยวแม่งไม่ขาดด้วยนะ
แต่ผมไม่เคยเดินออกไปนะตรงเนี้ย
เอา
ผมมาสุดแค่นี้นะ
อย่าเสี่ยง
เออดึงเลย
มันปึ๊บไปแล้ว
ลึกเหรอ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ให้ผมเดินไปไหม มัดอีกแล้ว
มัดอีกแล้ว ต่อสายหน้าอีกแล้วไปเดินกลับแล้วกูอะ เดินกลับก่อน
ไม่มี
นี่ไงใส่หน้ามี
มีอ่ะ
มี
มีครบหมดอะอยู่เนี่ย
ฝากไว้ครับบอมเลย
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้พี่
อะ
นี่ไง อ่า
อือหือ
เย้
ชิบหายแล้ว กดดันแล้วทีนี้ แต่พี่ก๊อฟได้ไม่แปลกนะ ไม่แปลก
อ่า
เฮ้ย
อืม
เย้
อันเนี้ยปลาตัวที่กัดที่ไล่กัดผมผมอะ
วาย
ขอขิงเป็นของตัวเองหน่อย
อ่ะรอดแล้วนะครับ รอดแล้วนะ
เอาละความกดดันจะไปอยู่กับคนคนนี้
รอดแล้วนะ
ชิบหายแล้ว
รอดแล้วเย้
เฮ้ยแต่ยีก็ยังไม่ได้
ไอ
ตอนเช้าไม่นับ
อันนั้นไม่นับไม่นับโอเค
อ๋อ
อ๋อเรายังมีเพื่อนเยอะ เรายังมีคนไม่ได้อยู่
อย่าร้องนะครับ <laughs> นี
ดูแป๊กกันอะไร
่
อ๋อตัวโปรโตไทป์ใช่ไหมพี่
อันเนี้ยเป็นเหยื่อ prototype ของเรา
นั่นน่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ให้ดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูรอเสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากัน
เดี๋ยวค่อยดู ใช่
อ่านี่
โอ้ขอบคุณครับ
ครีมไทเทเนียม
แต่พาตายี
อุปกรณ์อยู่เนี่ยพี่จิ้งโกงนั่นแหละครับ
อ่าไม่ใช่
บอกจมได้เลยครับจมได้เลย เดี๋ยวไปซื้อใหม่ที่ร้าน
นี่ฝากฝากจับสวิงเลยครับ
ไม่มีตังค์ซื้อแล้วครับ
บอกจบเลยครับ
ได้ตัวแล้วนะจ๊ะ มาได้แล้วนะ
โอ้ย
เห็นยังปลาปลาอะไรนะกระสูบป่าสักหน้าตา
ก็บอกแล้วว่าอาจารย์
อ๋อ
เป็นไงใช่ไหม
บอกแล้วว่าอาจารย์คนนี้
เอาเหยื่อกูคืนมา หลังๆมาเราเลยตีแค่กระดี่ยาง แค่ขุนด่าน
เออ
ก็กัดดีซะด้วยกระดี่ยาง
เฮ้ยเฮ้ย
ฝูงป่ะนี่ไงนี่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 
เฮียพี่แม่งอยู่ข้างแล้วว่ะ
นี่ไง มันไล่ลูกปลาฝูงอยู่นี่เลยฮะ
ไหนอยู่ไหน
เนี่ย
นี่อยู่ข้างผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันขึ้นตรงนี้แหละพี่
เนี่ยไล่ลูกปลาเรามาอยู่นี่เลย
ตีดิ
อ๋อพี่ตีไปด้วย
เดี๋ยวผมไม่ดูนะ พี่ก๊อฟตีเลยพี่อยู่ตรงนี้แหละ
อ่ะไปพี่ก๊อฟ
ไปไปตีก่อน
นี่กี้ฝูงขึ้นเดือดอยู่นี่เลย
เนี่ยมันอยู่ไหม
เอ้ยคนได้ปลาให้คนไม่ได้ปลาตีก่อน
นี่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  ยังอยู่เลยพี่ยังอยู่เลย
เลาะไล่ลูกปลาอยู่ เนี่ยแสดงว่าถ้าลูกปลามันจะเข้าจะเข้าแนวกองที่เรายืนอยู่
เฮ้ย
อย่าบอกนะตามมา
กัด
นี่มาแล้วนี่สิ่งที่ต้องการ จริงไม่เกินสามไม้เชื่อเด็
เดินเดินเก็บไปเก็บเหยื่ออีก
ติดข่ายเหมือนเดิม
ฝอยด้วยฝอยจมเลย
นี่มั่นใจทีต้องมั่นใจสิ
ติดแล้วดึงอ่ะ
สักพักลงไปติดเลยยังไม่ได้กอเลยว่ะไอ้เหี้ย อุ้ยเขาผ่านกันเองแล้วอ้าวที่ชิบหายแล้วกู พายุ่งอ้า
อ้าว
วอ้าว
นี่แหละไอ้ไม่ใช่หรอกของผมว่าอยู่ไกล
ไปนะ
ปล่อยก็ไม่ได้เดี๋ยวขอกอก่อน
กอมากอมากอมาก่อนกอมาก่อนกอมาก่อน
ขอกอใกล้ๆก่อน
ของผม ของผมสุดยังวะ
กอมาก่อน
ฮะละฮะ
กอมาก่อน
นี่ละฮะ
เออบอกแล้วถึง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 แล้ว
ไปแล้ว อันนี้นะถึงนะ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวแก้ให้เดี๋ยวแก้ให้
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
ไม่มันยืนไม่ได้
โอ้มีชูชีพกลัวอะไรอ่ะ
มันยืนไม่ได้
แหมตะกี้เกาะเราสกายเลยถ้าเราหยุดนะเรียบร้อยหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
ก็เดินอยู่ที่
ฮะ
เดิน
พูดแล้วก็ไป ว่าวแล้วก็ไป
ไปครับก๊อฟลองเชิญให้หน่อย
พี่ก๊อฟ
นะ
พี่ก๊อฟเตี้ยซะด้วยนะ
เออเอาแต่ถ้าเขามิดอะก็ก็แสดงว่า
เฮ้ย
เออเราก็ถอย <laughs> บัวบัวเลยอ่ะนี่ไงอ่ะ
ผิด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 คัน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 
ไอ้ชิบหาย
ปึ๊บลงไปเลย หาย ฟองฟอดเลยพี่
บอกแล้วบอกแล้วว่าตรงเนี้ย
โอ้
ฟองฟอดเลยเมื่อกี้
ฆ่ากันนี่วันเนี้ย
กำลังจะพูดเลย
บอกแล้วว่าตรงนี้แม่งลึก
โอ้โหโคตรลึกเลย อืม ใครอยู่วะเมื่อกี้
เฮ้ยช็อตนี้เด็ดว่ะ
ใครอยู่วะ
เฮ้ยช็อตนี้เด็ดว่ะ
โอ้
ผมผมผม รู้เลยว่ากำลังจะพูด
แล้วก็พากันยืนขำอ่ะนะ
เดี๋ยวกำลังจะบอกว่าตรงนี้มันลึกนะ
ขึ้นมาอะไร
เพราะ เมื่อกี้โดนพัดออกไปตรงนี้ไงไปเดินตรงนี้เอบ ล่วงฟุดลงไปเลย
โหลึกเลยตรงนั้นน่ะ
อย่าไปหยอง
ไม่หยอกก็ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย
มันเป็นเหวอ่ะ
ผมมีชูชีพอยู่ เนี่ยดูดิขนาดผมยังดูดิไม่ถึงเนี่ย
อืม
แตะคอเลย
ไป ลึก ดูดิ
มิดอะ
นั่นขอบใช่ไหม ลองตรงกลางนี่ตรงกลางลึกกว่าอีกอ่ะ
ถ้าตรงกลางจะลึกแค่ตรงนี้เนี่ย
เออ
ผมว่าน่าจะไปไม่ได้แล้ว
มันหมดแล้ว
ตอนนี้น่าจะหมดแค่ตรงนี้ แต่อยากรู้ว่าที่เราตีเหยื่อไปติดติดอ่ะ
อืม
ผมว่ามันมันก็เป็นร่องอย่างนี้แหละแต่เพียงแค่ว่าน้ำมันยังลงแล้วเรายังไปไม่ถึงไง
ใช่
แล้วก็ต้องเดินไปไหน
แล้วก็พากันยืนขำนะ
แม่คนยุยืนขำใหญ่เลย โอ้โห
เอาเราก็แค่บอกว่ามันน่าจะไปได้อีกนะ เห็นแล้วกระดึ๊บกระดึ๊บก็ลองไปสิมาท่าน
มันเดินถ้าเดินตรงขอบมันเดินได้ ตรงขอบมันน่ะตรงเนี้ยมันเป็นขอบใช่ไหมเดินตามขอบเมื่อกี้อยากจะลองว่าตรงกลางมันลึกไหมรูปหายเลย
อ่า ไม่แต่ตรงขอบก็ไปไม่ได้แล้วสุดแค่ตรงนี้ก็สุดเลย
มันมีขอบยังไงเมื่อกี้เนี่ยเดินไปเนี่ย สไลด์สไลด์เท้าลงไปตามขอบเนี่ย
ลองดู ลองฟิฟฟิฟ
ลองดูสิลองดู
ผมลองแล้วแต่กี้ไง
ลงไปเฟิบๆเลย
ขออีกสักช็อต
เอาทีละคน อยากรู้ว่าจริงๆนะว่าฝูงมัน มันจะรอวนกลับมาตอนไหน
เอ้ยหลุดนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกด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  กดกดครับกดโอ้โห เอ้ยจะหลุดแล้ว จะหลุด
ไม่หลุดหรอก
วู้ฮู้ เดี๋ยวปล่อยสาย
เฮียแท็กซี่เบสด้วยเหรอ
อ๋อตีเบสครับผมผมตีเมื่อกี้เองครับไม้เดียวเองครับนะฮะได้ของเลยครับ
อ๋อ ครับ
ตอนนี้ฮะตอนนี้ฮะยืนไม่อยู่แล้วครับ นะฮะ
ขึ้นมาสิ
นะ
ขึ้นมาสิ
กูไม่มึงดูมึงเคยคอยเนี่ย
ขึ้นมาสิ
นี่ครับผม ได้นะเดี๋ยว อึบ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 โอเค นี่ธรรมดาที่ไหนครับ
ครับ
ตีเบสไม้เดียวโดนนะครับ
ครับ
<laughs> ไปสะใจซะแล้ว ปลดดีกว่า ไปไปไปลองไปที่อื่นกันไป แต่ยีอีกขวดนึง อะไรกูสบายใจแล้ว
มาสิ นี
กูสบาย่ใจแล้วว้าว กูมีชูชีพด้วย ชิว ไปละ กูกูไม่ได้ห่วงอะไรนะกูห่วงรองเท้ากูด้วยแหละแม่ง
มียูชีพก็ว่ายไปดิ เหยื่อที่เหน็บไว้ที่เอวล่ะ
อ๋อเจาะเข็มขัดไปเรียบร้อยแล้ว ไม่หลุดแน่นอน
gripper ไปแล้ว
เฮ้ย gripper อยู่นี่
ซูกินี่ซูกินี่ขาดกับอันนั้นขาดให้ซูกินี่ขาดดีกว่านะ
ห่วงจริง
เออตัวนี้ไปเลยไปก่อนเลยน้องๆครับเห็นไหมครับใช้ความพยายามขนาดไหนมาตกปลาแล้วเนี่ย สักพักตะกล้องกูหาย
ไม่หายแล้วครับ ไม่ได้กินผมหรอก
นี่กูว่ายเลยเนี่ย
คือตรงที่ผมเนี่ยคือผมเดินนะครับแต่นู่นว่ายเอาดิ คิดดู
ก็ผมมีชูชีพอะครับ นั่นไง สัตว์หลุดอีกแก แต่ตอนไม่มีชูชีพนะรองเท้าหลุดแล้วแม่งจะจะจมนี่
น้ำอุ่นไหม
อุ่น ของมึงใช่ไหม
อุ่นอุ่นปะ ใช่
ไอสัตว์เข้าปากได้เฮีย
หยอกยังไม่ใช่ไม่ใช่ เออที่ที่บอกเมื่อกี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เยี่ยว ขี้
โอ้ยไอสัตว์ว่าทำไมมันเป็นก้อน
ออกกำลังกายมั่งโถ
ทำไมกูเดินแล้วเหมือนกูโดนพัดวะ
เนี่ยผมก็เดินเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินตรงร่องกลางๆเนี่ย
กลางอะไรกูไม่มีที่เหยียบเลยเนี่ย
เนี่ยก็มาหาผมสิเนี่ย
อ้าวแล้วกูออกไปทางนอกทำหาแล้ววะ
เอาคุณบอกว่าคุณใจนี่เนี่ย
โอ้
โอ้โห
ว่ะแต่กูออกไปทางข้างนอกเลยเฮีย
เนี่ยก็บอกว่าให้ยืนเนี่ยเนี่ย
กูว่าทำไมกูไม่มีที่ยืนเลยวะ อ่ะหมดทราบวันนี้คนละตัวครับ นี่อันนี้พี่ก๊อฟตายีแล้วผมคนละตัว ส่วนเอ่อตายีได้ลูกบอลมา <laughs> ได้ลูกบอลมาไอ้ไอ้ไอ้ปลาเนี่ยไม่ใช่ของตายีนะของตายีคือได้ลูกบอล
เอาไปฝากลูกครับเอาไปฝาก
เออไปฝากลูกบอกเอาเอากลับไปฝากลูกหน่อยธรรมดาครับ ก็ไปแล้วเมื่อกี้ขึ้นพออะไรรู้ปะกลัวฝนแม่งตกฝนไม่ตกไม่พอกูอยู่กลางแม่น้ำ
นู่นนู่นนู่นหันไปดูบรรยากาศ
นี่ไงพายุจะเข้าอยู่แล้วนะ
มือเติบ
พายุจะเข้าอยู่แล้วนะ
เย้
ไปโอเคก็ฝากติดตามฝากกดสับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดอะไรก็ได้อะกดแม่งให้หมดอะนะฮะกดให้มันให้คนอื่นเห็นบ้างอะ เออเราอย่าดูคนเดียวไงต้องแชร์ไงแชร์ให้คนอื่นดูบ้างเราต้องเป็นคนมีน้ำใจใช่ไหม
ครับ
เออ
<laughs> ไป
เฮียเฮียเฮีย